กับเชือกไหนปีใหม่ค่ะป้าปีใหม่
สวัสดีครับ
ท้องท้องท้อง
เฮ้ย
ตั้งตั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้า
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถก็ยังสิเบือนใส่รถเพิ่นอยู่ นักเลงแห้ง
อันนี้พี่พี่อุ้มกับพี่ปีใหม่มาเยี่ยมแก้ว
<laughs>
เกิดกิน
มากับปีใหม่ค่ะป้า ก็ได้บ้านได้เรียบเลยตอนปีนกแมน
เพิ่นซื้อคือเด็กสลาดเพิ่นว่าเด้
พระชัยรงค์สวัสดีคุณพระ ยาภาคุณหนูทิพย์พี่เจริญสวัสดีคุณประพันธ์คุณหนูทิพย์ค่ะ
หกแล้วครับ ครับ
เอา ห่วง
เฮ้ย
<laughs> ฝากฝากร้อยไว้สาวอุ้มฝากร้อยไว้
จบคุณตัวเห็นผู้บ่าวบ่ได้
โอ้ยสิหอมสิหอมพี่ป้าย
อันสิไปดังไฟทีนี่
<laughs> ดูพุงนะคะพุง
ครับ ใหญ่ก็มูตะวามูแต่ใหญ่ท่านมาล่ะ
เออกินเอาหยาเลยเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยากดอกเพิ่นกินดูแล้วกินเลย
เนี่ย ผู้สาว
<laughs> กินได้คำหนึ่งก็ออกมาห่วงพี่ป้าย
นั่นหนีเด้
ย่านเขาหนีก่อน <laughs>
ย่านเขาหนี
อีหยังล่ะ
ย่านเขาหา
นี่คุณนาย
ไปแล่นขึ้นรถเขา
สิแล่นขึ้นรถ
กูเลยเห็นหมูอยู่ถึง
นักเลงแห้งมาเฮียนเพิ่นกับนักเลงคุณนาย <laughs>
มันนี้ผู้บ่าวพระท่านมาหาติมันนี้ ว่านพยางกับผู้บ่าว อืม
ผู้บ่าวยางมาหมู่บ้านแล้วก็แวะมาเล่น
ผู้บ่าวใด ผู้บ่าวเต่าอัน
ทวีโชค
ยังก็คือ
อ๋อ
เลยได้ยางน้ำกันไป
จำนง
ทวีโชค
โจ
โอ้ยขั้นขั้น
ขึ้นตัวเพิ่น
จะ <laughs>
เขาจำมั่ม เขาจำมั่มแกมอันตัน
เบิ่งบันทรายเอาอะ
เออ เออ
โอ้ยทำกันนี่อย่างเนาะ
เกียรติแอกกับเกียรติจะหน้าพ่อกัน ครับ
ไหนเนี่ย
มือเต้ามีเจ้าสร้างง่าเนาะมีสร้างอันข้างผมง่าหน่อยก็มูไปอัน
ถวายพระพรนะ
ถวายพระพร
อุ้มก็ไป อุ้ม
สาวอุ้มไปปิดงาน
สาวอุ้มไปพาพี่ปีกับบ้านย่านพี่ปีบ่หูทาง
ไปหากัน เออ
เอาไปกินหญ้าว่าพุ่นน่ะ
หยอกกัน
พอรุ่นเอาหญ้ามาให้ไปยังบ่มีคนอยากฮะ
โอ้ยเชื่อไงก็นี่ครับประมาณนี้
ไปกินยาไหม
ครับ เอ้ย ไงกินอยู่พี่เอ้ย
เอา
ไปไปกินยาเลย
พูดเอาหยามาให้ผู้บ่าวกินน้ำได้แบบ
สวัสดีคุณชยาภา ขอบคุณสำหรับ
โอ้ยไปหมด
บาบ่ได้บ่ได้บายตับ
โอ้ยบายยังบ่รุ่น
มาเมื่อก่อนวันอาทิตย์
แต่จุบแต่เจ็บ
อหย่างน้ำมนต์นะ
เออมุนมา มาวันเกิด
โอ้มาวันอันนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
เออสวัสดีค่ะอุ้มบอกสวัสดีค่ะ
จ่ายกันแล้วจ่ายถอยกันจ่ายถอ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 ย อะไรดมยังไง ยังกินอ่ะ
ละถอยละ
ถอยถอยหน่อยถอย
ใจถอยใจถอยเร็วเร็วใจถอยกันเฮ้ย เดี๋ยวไป
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ตังมาบ่ต้องแล่นดอกกินรถมาเฮา
เจ้าไก่อุ้มบุญขึ้นว่า อุ้มบุญนั่งไปเลย โอ้ยอันสีหัวน้องนัก ท่าน อันนี้
จักว่าเว้าอีหยัง ย่านพี่ไปหาย
เอารถกันสั่นบ่ได้ดอกเอารถไฟฟ้าเลยซื้อให้พี่ป้ายอ่ะ
<laughs>
เอาอีกแล้วออกแห้งแต่เหือน้ำ
บ่
มีเหือน้ำ
เฮ็ดบาปพ่อ เออเอารถไฟฟ้าให้พี่ปลายรถ
เอา
เป็นเป็น
ไปพูดแล้ว
เหือ
ไปไปถากงานนาเฮียนก่อน
ไป
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครัับ
บ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่น
บมาเด็ก เด็กกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วเอาไปน้อง
ขึ้นขึ้นนะขึ้น
ขึ้นรถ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  ผู้โดยสารขึ้นรถ
ไปถากงาก็งาเง่าขาเฮียนเอ้ย
ขึ้นขึ้นรถ ขึ้นละ
ผู้ใดสิออกก่อนเนี่ย
เอาไปขึ้นละ
รถออกวะ
ไป
แอบรถเพื่อนไหน
เอาแม่ไก่เนี่ย เอาใจใจ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs>
ไปแล้ว
โอ้โหเพื่อนข้างทางมีตังนะคะเยอะมาก เอา ออกกำลังกายเฮียแตกเฮียย่อยบ่แม่นผู้ใดย่อยแม่ย่อย <laughs> เฮียแม่ย่อยแล้ว หาเจอพี่ปีนะคะ เฮ้ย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 
ห้องก็มีกันแล้วออกน้ำก่อนเหรอ
มาแต่ไหม
<laughs> ยันว่าท่านเขา <laughs> ยันว่า
ไปไล่มา เนี่ย
ไปเลยมาเด้อมาเด้อ ตังเอ้ย
ไป
ไปไปพุ่นน่ะพี่ปีไปแล้วไป
ย่างรัดกันได้ยังเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณนายกับฝ้าวคือกัน พุ่นพุ่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาว
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยออกเด้อออกเด้อออกเด้อ ออกเด้อออกเด้อออกเด้อเพื่อนข้างทาง นั่นนั่นนักเลงได้ตังค์นี่ เออเออ นักเลงแห้งคุณนายนี่ มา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ฝ่าวแห้งฝ่าวแห้ง
มันก็อยู่หูดิ
รอบ่
<laughs> ไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไอ้อุ้มบุญขึ้นเท่านึง <laughs> ล่มได้ล่มได้
บาย
สบาย สบายแห้ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องต้อง ท้องท้อง สิเกือบแล้วท้องเกือบแล้ว
บายบ่ นักบ่
ให้อุ้มขี้แน่อุ้มอยากขี้
ทางมาจะร้องเลยเนาะที่ออมบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยกบ่
เลี้ยวนี้ละเลี้ยวนี้ ไปเลยไป <laughs> เอาตีกันแล้วทั้งคุณ ตาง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  เอิ้นตางเอิ้นตางเอิ้นตางตางมามามา โอ้ยนักเลงเนาะเจ้านี่ เบิ่งอุ้ม อุ้มห้องหาอยู่
จับมันไว้ ลงมันไปอยู่ก็ได้
ท้องท้อง เออเออตัง ไปไปไป ไปไป ค่อยมิ่งก่อน <laughs> ค่อยมิ่งยังมิ่งก็สิเล่นใส่รถแล้วนี่ <laughs>
แล้วเรียกว่าไหม
มึงยกล้อแล้วตายมึงยกล้อขนาด
เอา ข้างหน้าลุกเบื้องข้างหน้าไหม
อีหยัง
ลุกรถยกล้อไหม
โอ้ยรถยกล้อ โอ้ <laughs> อันนั้นอุ้มก็สิอยู่คือกัน
ยกล้อวะ เอา โอ้คือบนยกล้อวะ มา
อุ้มว่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่ไป
เมื่อยกล้อนั่นไม่ยัง ไปพี่ไปไป
<laughs> ไม่พี่ไปไปแล้วไม่พี่ไปไปแล้ว เอ้ยเอ้ย จะได้ไปบ่นี่จะได้เมื่อบ้านบ่นี่เอ้า
มายกล้อ
ขาลากแล้ว ยังรถวัยรุ่น โอ้ยรถวัยรุ่น
โอ้ย แม่ ยังบนนี้
รถวัยรุ่นขาโจ
โอ้ยบ่หอดบ้าน หนูรถบ่หอดบ้าน
<laughs> ไปแล้ว เอามาถ่ายรถติ ฮะ เอาพากันไปล่ะ
ไปเล่น ไปว่าเราก็เล่นไปอย่าง
<laughs> พอแล้วพอแล้ว เลือดหุ่นเลือดหุ่น ไปไป ไปย่างเอา ว้างแต่เขาบ่ให้ไปย่างได้อะหล่น โอ้โอ้โอ้ขาอ่อน <laughs> บ่ ขาอ่อนอยากถูดินนี่แหละ
ยังมักเบียดซะเขา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยกอกน้ำกอกน้ำคู่น้ำ <laughs> สวัสดีค่ะ